ก็ภายใต้คำครหาและการวิเคราะห์วิจารณ์ของผู้มีความรู้ทางด้านอาวุธในบ้านเรา ก็ระบุชัดออกมาหลายคนว่าศักยภาพของอู่ต่อเรือในไทยนั้นสามารถสร้างเรือรบเรือฟริเกตขึ้นมาเป็นของตนเองได้ไม่จำเป็นต้องนำเข้าอีกแล้วจากทางจีนอีก หรือหวังจะแก้ชื่อเสียงโครงการเกี่ยวกับเรือดำน้ำอะไรทั้งสิ้น ซึ่งวันนี้แน่นอนนะครับผมก็จะพาทุกคนย้อนกลับไปดูถึงฝีมือของทีมวิศวกรไทยในการต่อเรือรบขึ้นมาใช้ภายในประเทศไทย ซึ่งปกติยุทโธปกรณ์ที่ไทยสร้างขึ้นมาเองได้ก็จะเป็นเรือรบเป็นส่วนของกองทัพเรืออยู่แล้วโดยตามข้อมูลที่ช่องเคยเก็บรวบรวมเอาไว้ นับเฉพาะอาวุธขนาดใหญ่ๆไม่นับเป็นปืนเล็กหรือชุดเกราะอะไร จะคิดเป็นอาวุธที่ผลิตในไทยมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมเฉพาะแค่ชุดเรือรบเรือลาดตระเวนเท่านั้นเอง ของกองทัพเรือฝีมือช่างบ้านเราจะเป็นยังไงกันบ้าง ความใหญ่และชุดอุปกรณ์ที่นำมาใช้วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า อันดับอู่ต่อเรือรบในไทยปี สองพันยี่สิบสาม อันดับที่หนึ่งนะครับผมเรือชั้นริเวอร์ เอาเป็นชื่อเรือเฉพาะอย่างเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์นี่ก็เป็นเรือศักยภาพสูงลำล่าสุดที่ไทยเราต่อขึ้นมาเองภายในประเทศ แม้จะใช้แบบเรือจากยุโรปก็ตาม สร้างโดยอู่ทหารเรือมหิดลอดุลยเดช สังกัดกรมอู่ทหารเรือ ซึ่งถือว่าเป็นอู่ต่อเรือที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเราอันดับที่สองณเวลานี้แล้วนะครับผม และเป็นของรัฐบาลโดยตรงเลยศักยภาพของอู่สามารถต่อเรือได้ขนาดสูงสุดกว่า สองหมื่นห้าพัน ตันนี่หมายความว่าอู่แห่งนี้ก็ยังมีความสามารถในการซ่อมเรือได้ทุกลำในกองทัพเรือไทยอีกด้วย และแน่นอนตัวเลข สองหมื่นห้าพัน ตัน ตัวเลขนี้อย่าว่าแต่จะสร้างเรือรบได้อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จะเอาใหญ่ขนาดไหนก็ว่าไปอู่นี้สามารถใช้ต่อเรือพิฆาตของสหรัฐ อย่างชั้นอาลีเบิร์กได้ที่มีระวางขับน้ำ หนึ่งหมื่น ตัน สามารถต่อเรือพิฆาตจีนตัวท็อปไทป์ ศูนย์ห้าห้า ที่มีขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน ตันได้ หรือแม้กระทั่งเรือลาดตระเวนหนักที่สุดในโลกของรัสเซียอย่างชั้นคีรอฟที่มีระวางขับน้ำ สองหมื่นสี่พัน ตันได้หากดูเฉพาะแค่ระวางขับน้ำไม่ได้ดูในเรื่องของขนาดความกว้างความยาว แต่ตัวเลขนี้ก็มหาศาลแล้วและแม้สถานที่จะพร้อม แต่บางคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าแล้วกำลังคนทีมวิศวกรของไทยพร้อมไหม ทุกคนยังจำตอนที่เรือหลวงภูมิพลเข้ามาประจำการในบ้านเราได้ไหมครับผมในตอนนั้นเนี่ยบ้านเราก็ยินดีปรีดามีการทำสกู๊ปข่าวออกมาว่ากองทัพเรือไทยบ้านเราก็มีการส่งทีมวิศวกรไทยไปฝึกอบรมรับงานถ่ายโอนเทคโนโลยีมาจากประเทศเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนเลยนะ ใช้เงินลงทุนไปก็ไม่ใช่น้อยและในเนื้อข่าวเนี่ยยังมีการ confirm เลยว่ากองทัพเรือสามารถเริ่มการก่อสร้างเรือรบในไทยขนาดใหญ่ๆก็ทำได้เลยในตอนนั้นเนี่ยถึงขั้นว่าเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชลำที่สองบ้านเราก็จะต่อขึ้นที่ไทยอีกด้วยนะโดยเรือประจวบคีรีขันธ์ดีหน่อยที่ในเวอร์ชันเรือรอบนี้กองทัพไทยบ้านเรา มีการติดอาวุธเข้าไปอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธตัวท็อปของสหรัฐอย่างฮาพูนสำหรับเอาไว้ต่อสู้กับเรือรบปืนใหญ่ออโต้เมลาล่าจากค่ายของอิตาลีปืนกลป้องกันตัวเอง เอ็ม เอส ไอ ที่ควบคุมด้วย เอ ไอ จำนวนสองกระบอกจับคู่กับระบบคอมพิวเตอร์และระบบเรดาร์ทั้งจากค่ายของฝรั่งเศสอย่างแบรนด์เทเลสที่ไว้ใจได้กับขนาดของตัวเรือที่ สองพันสองร้อย ตันซึ่งหากดูอาวุธจากค่ายของสหรัฐระบบการตรวจจับของฝรั่งเศสก็ถือว่าเกรดการเลือกงานของไทยเราไม่ธรรมดาสามารถปรับใช้สร้างขึ้นมาเป็นเรือรบลำใหม่ของไทยได้ศักยภาพโอเคเลยส่วนเรื่องของเครื่องยนต์ลำนี้เราก็ยังใช้เครื่องยนต์จากเยอรมันได้ด้วยไม่ติดใจเหมือนเครื่องยนต์เรือดำน้ำจากจีน สอง เรือลาดตระเวนแหลมสิงห์ โดยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลำนะครับผมที่ผลิตด้วยสายของกรมอู่ทหารเรือ ซึ่งต้องบอกทุกคนก่อนว่าอู่ทหารเรือบ้านเราเนี่ยปัจจุบันนี้จะมีอู่ต่อเรืออยู่ทั้งหมดสามอู่นะครับผม อันดับแรกอย่างที่บอกไปเลยว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยคืออู่ต่อเรือที่มีชื่อว่ามหิดลอดุลยเดช และอย่างที่สองที่เป็นผู้สร้างเรือแหลมสิงห์ลำนี้ขึ้นมา นั่นก็คืออู่ต่อเรือธนบุรี เก่าแก่เป็นอันดับต้นๆของไทยเลยอู่แห่งนี้ และสุดท้ายอู่ลำดับที่สามนั่นก็คืออู่ต่อเรือที่มีชื่อว่าจุลจอมเกล้าจะมีอยู่สามแห่งที่เป็นอู่ต่อเรือของกองทัพไทย ส่วนเรื่องของศักยภาพอู่แห่งนี้เนี่ยต้องขอกราบไปทุกคนด้วยนะ เพราะว่าผมเนี่ยหาข้อมูลไม่เจอจริงๆนะครับผมแต่ส่วนมากเท่าที่เห็นในการผลิตของอู่ธนบุรีจะเป็นเรือที่มีขนาดต่ำกว่าหกร้อยตันลงมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นชุดเรือตรวจการไกลฝั่งต่อเก้าหนึ่งต่อเก้าเก้าหนึ่งต่อเก้าเก้าสี่อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีเรือในพระราชพิธีใช้ในการเดินทางทางชลมารคอยู่บ้าง โดยเรือหลวงแหลมสิงห์มันก็ถือเป็นเรือปืนลาดตระเวนลำแรกที่ต่อด้วยกรมอู่ทหารเรือของไทยเอง ที่จริงมันก็มีดีกว่านี้แหละนะครับผมเขาแค่เล่นคำ อันตัวเรือมีจุดเด่นก็คือตามชื่อเลยระบุว่าเป็นเรือปืน อาวุธก็มีเพียงแค่ปืนเท่านั้น อย่างเช่นปืนออโต้เมลาล่าขนาดมาตรฐานของกองทัพเรือไทย เจ็ดสิบหกมิลลิเมตร แล้วก็ปืนกล เอ ไอ ป้องกันเรือ สามสิบมิลลิเมตร เป็นเรือที่ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผมลำนี้เนี่ย อันดับที่สาม เรือชั้นคำลนศิลป์ต่อเรือขึ้นโดยบริษัทอีตันไทยมารีนจำกัด ซึ่งชื่อนี้เนี่ยก็เรียกเลยว่าเป็นชื่อแรกๆของอู่ต่อเรือที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานมากๆเลยนะ มีการต่อเรือให้กองทัพไทยอยู่หลากหลายชั้นเรือมากๆ โดยปัจจุบันเท่าที่เห็นตัวเลขมันเป็นอู่ที่สามารถรองรับขนาดของเรือได้สูงสุดเพียงแค่ ห้าพัน ตันเท่านั้นเองนะ เท่าที่เห็นในบทความของบริษัทไม่ได้ใหญ่มาก ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าหายหน้าหายตาไปแล้ว แต่บริษัทก็ยังเปิดอยู่ โดยทางรัฐบาลไทยหน่วยงานต่างๆ ต่างให้ความไว้วางใจรับงานการต่อเรือมาอย่างมากมาย ทั้งของกองทัพเรือเองกรมเจ้าท่า กองบังคับการตำรวจน้ำ กรมท่าเรือแห่งประเทศไทย กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รวมถึงเป็นอู่ต่อเรือที่เคยมีการผลิตเรือส่งออกสู่ต่างประเทศ พม่า ฮ่องกง เนเธอร์แลนด์ กาตาร์ เยอรมัน อะไรต่างๆในรูปแบบของเรือขนาดกลางๆ ซึ่งเรือคำรณศิลป์ด้วยความที่นี่เป็นเรือที่เก่ามากๆเลยนะครับผมเข้ามาประจำการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ในยุคนั้นบ้านเราก็ยังคงดึงมาจากประเทศอังกฤษและเยอรมันอยู่เลย ทั้งระบบเรดาร์และระบบโซน่า ส่วนอาวุธตอร์ปิโดปืนใหญ่ก็นำเข้ามาจากเจ้าเดิมเลยอย่างประเทศอิตาลีและอังกฤษกับระวางขับน้ำของตัวเรือที่หกร้อยตัน อันดับที่สี่เรือชั้นสัตหีบ โดยนี่ก็เป็นเรือลาดตระเวนอีกหนึ่งลำนะที่สร้างโดยบริษัทอีตันไทยมารีนจำกัดอีกแล้วนะครับผมไม่ได้ต่างอะไรจากอันดับที่สามเลย แถมเรือในชั้นนี้เนี่ยก็เป็นเรือที่เก่ากว่าด้วยเข้าประจำการลำแรกสุดเนี่ยคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นู่นกันเลยทีเดียว ในยุคนั้นระบบเรดาร์การตรวจจับบ้านเราก็นำเข้ามาจากฝรั่งเศสแล้วก็ญี่ปุ่น ส่วนเรื่องของอาวุธทางการรบก็เช่นเดียวกันเลยนะ ใช้ปืนในออตโตเมลาล่าจากค่ายของอิตาลีรวมถึงปืนกลรบด้วยเกือบจะทั้งหมดเลย ในระหว่างขับน้ำที่สามร้อยตัน อันดับที่ห้าเรือฟริเกตชั้นนเรศวร ลำนี้เนี่ยขอเป็นกรณียกเว้นให้สักลำก็แล้วกันนะ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าลำนี้ไม่ได้ต่อขึ้นในไทยแต่มันถูกสั่งต่อขึ้นที่ประเทศจีน แต่จุดที่น่าสนใจของเรือลำนี้ นั่นก็คือมันอยู่ที่ช่วงของการปรับปรุงเรือนเรศวรครั้งที่สองนะครับผมทั้งสองลำเลย เพราะอู่ที่กองทัพเรือไทยไปว่าจ้างคือเห็นเป็นครั้งแรกเลย เป็นบริษัทที่ชื่อว่ายูนิตไทยชิปยาร์ด และความพิเศษของอู่แห่งนี้ นั่นก็คือเป็นอู่ต่อเรือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม นับรวมทั้งรัฐบาลและเอกชนเลย โดยศักยภาพของเขาเนี่ยสามารถรองรับต่อการซ่อมแซมและต่อเรือได้ขนาดสูงสุดกว่า สี่หมื่นแปดพัน ตัน แน่นอนว่ารองรับได้มากขนาดนี้จะต่อเรือประเภทใดก็ได้ ไม่ได้ก็เพียงแค่เรือบรรทุกเครื่องบินเท่านั้นเอง ที่เหลือเนี่ยทำได้แบบสบายๆเลย ซึ่งในเวลานั้นในการลงทุนลงแรง แปลงโฉมเรือนเรศวรทั้งสองลำบ้านเราก็ใช้เงินไปมากกว่า หกพัน ล้านบาท ณ เวลานั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงใช้เทคโนโลยีของสหรัฐและสวีเดนเข้ามาดัดแปลงไว้ด้วยกัน โดยเฉพาะในเรื่องของระบบเรดาร์ ระบบควบคุมการยิงการเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินรบ ระบบประมวลผลคอมพิวเตอร์ไทยเราเลือกเทคโนโลยีมาจากประเทศสวีเดน ส่วนในเรื่องของอาวุธการต่อสู้ไทยเราเองก็เลือกมาจากประเทศยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐมีขีปนาวุธฮาพูน ขีปนาวุธซีสเปโร่ต่อสู้ทางอากาศ ท่อยิงตอร์ปิโดบ้านเราก็สามารถนำมาติดตั้งไว้บนเรือได้เองแล้ว ซึ่งในเรื่องของอาวุธบนเรือนเรศวรต้องบอกเลยว่าก็ร้ายแรงและมีความรอบด้านไม่ใช่น้อยๆสำหรับเรือลำนี้ และนี่คือทั้งห้าตัวอย่างเรือรบที่ต่อขึ้นมาภายในประเทศไทยเราเอง ก็เรียกได้เลยว่าการดึงเทคโนโลยีมาจากค่ายของสหรัฐและยุโรปไทยเราสามารถดึงมาได้ และเรื่องของตัวเรืออู่ต่อเรือในไทยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับผม ศักยภาพถึงตามที่มีการวิเคราะห์กันเลย แล้วในการจัดอันดับในครั้งนี้ก็ยังขาดบริษัทสุดโด่งดัง ที่เราคุ้นหูกันอีกบริษัทหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือบริษัทมาซัน แต่บริษัทนี้เนี่ยส่วนมากเท่าที่เห็นเขาจะทำเรือขนาดเล็กๆ เข้ามาในกองทัพเรือซะมากกว่า หรือแม้กระทั่งการส่งออกก็ตาม พวกเรือตรวจการใกล้ฝั่งในลำน้ำเล็กๆบ้าง มันเลยไม่ถูกจัดอันดับเข้ามาด้วยนะครับผมในรอบนี้ หรือจะเป็นการรับงานต่อยอดมาจากกรมอู่ทหารเรือของไทยเราเองก็มีบ้าง เพราะอู่ของเขาเนี่ยรองรับเรือได้สูงสุดเพียงแค่ สามพัน ตันเท่านั้นเองนะสำหรับการต่อเรือซึ่งขนาดเท่านี้เนี่ยก็ถือว่าเล็กเอาเรื่องเลย แต่ผลงานก็มีให้เห็นอยู่อย่างมากมายนะ ทั้งเรือต่อเก้าเก้าหนึ่ง ต่อเก้าเก้าสอง และก็ต่อเก้าเก้าสามเรียงกันมาเลย แล้วก่อนจะจากกันใน อี พี นี้ผมลืมบอกไปนะครับผมว่าขอคัดเฉพาะเอาเป็นเรือลำใหญ่ๆเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเรือลำเล็กๆประเทศไหนเขาก็สามารถทำได้กันอยู่แล้วในสมัยนี้ ส่วนเรือดำน้ำที่พลเอกประยุทธ์เคยตั้งโครงการไว้ชื่อว่าชาละวัน เท่าที่ไปเช็คข่าวมาเขาก็เงียบหายไปแล้วนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นู่นกันเลยทีเดียว ผ่านมา หกจะเจ็ด ปีอยู่แล้วก็มีข่าวเพียงแค่ถึงขั้นตอนของการศึกษาแบบเรือ ซึ่งก็ธรรมดานะครับผมบ้านเราเวลารัฐบาลประกาศโครงการอะไรเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าให้ทุกคนเนี่ยอย่ามั่นใจกันเยอะเลยนะครับผมตอนประกาศใครก็บอกแผนได้อยู่แล้ว แต่จะทำสำเร็จได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนี่ หนึ่งหมื่น บาทกูก็จะไม่ได้อีกแล้ว เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บ้าหรือเปล่ารวย <laughs> อันนี้หยอกนะฮะ